เชฟอา
ครับ
คุณจะต้องยกระดับข้าวซอยภายใน สามสิบ นาทีคุณคิดไงครับ
ข้าวซอยมันไม่ยากแต่ยกระดับเนี่ยมันยากเพราะเวลามันน้อย
แล้วคุณจะทำไงครับ
ผมว่าผมจะทำเป็น คาเนโลนี่นะ
ซึ่งคุณต้องทำแป้งสด
นี่ไงเชฟผมชั่งอยู่นี่ไง
ตอนนี้เหลือไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณครับ
ก็ยากอะทำเส้นอยู่ทำซอสอยู่ทำผักกาดดองอยู่ขอบคุณครับรีบอยู่ครับ
การยกระดับข้าวซอยภายใน สามสิบ นาทีอย่าลืมนะครับว่าคุณจะต้องทำถึงสองจานด้วยกัน
ครับเชฟ
เราก็รีบเนาะมันยังไม่เสร็จสักอย่างยังไม่เสร็จเลย
เหลือเวลาอีกสามนาที
เชฟคะเหลือเวลาอีกสามนาทีเท่านั้นนะคะ
เชฟอาครับ
โอ้ยโถ่เอ้ยนี่ไง
ถึงไหนแล้วครับเนี่ย
จัดจานแล้วจัดจานแล้ว
จัดจานแล้ว
เดี๋ยวไปเอา
เร่งเลยนะครับผม
เหลือเวลาอีกสิบวินาที
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา ยกมือขึ้นครับ
เชฟอาครับนำข้าวซอยคุณมาเสิร์ฟเลยครับ
มั่นใจว่าองค์ประกอบครบแน่ๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วก็ยกระดับให้มันกลายเป็นคาเนลโลนี่อิตาเลียนด้วยสมบูรณ์แจ่มแมว
อธิบายจานนี้ให้เราฟังครับว่ายกระดับอย่างไร
ทำเป็นคาเนโลนี่ข้าวซอยเนื้อครับข้าวซอยมันมีองค์ประกอบหลายอย่างมันมีผักกาดดองหอมแดงดองกะทิราดหน้าตัวน้ำแกงข้าวซอยเส้นนุ่มแล้วก็เป็นเส้นกรอบก็เลยพยายามแก้ไขปัญหา
องค์ประกอบครบไหมครับ
ครบครับ
เชิญครับ เชฟอาครับ คุณได้เปลี่ยนหน้าตาข้าวซอยไปทำเป็นแบบอิตาเลียนสไตล์ใช้เส้นนิ่มโดยการที่ทำเป็นหลอดเหมือนเคนโลนี่อย่างที่สองนะครับเนื้อซอสมะนาวหอมแดงผักกาดดององค์ประกอบมีครบ เครื่องแกง คุณทำถูกต้อง รสชาติของจานจานนี้เหมือนข้าวซอย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมเห็นการทำเส้นของคุณแล้วมีไข่มีแป้งแล้วคุณเติมน้ำปูนใสทำให้รสชาติเหมือนบะหมี่ ถือว่าเป็นการสร้างสรรค์และเทคนิคคุณดีเครื่องแกงคุณทำเข้มข้นหอมชานนี้ต้องชมว่าหน้าตาฝรั่งแต่ว่ารสชาติยังเป็นเอกลักษณ์ของข้าวซอย
ในเรื่องของการยกระดับคุณทำคาเนโลนี่แล้วใส่ไข่เข้าไปเนี่ยทำได้หนึบและนุ่มแทนเส้นข้าวซอยได้ดีเลยครับซึ่งอันนี้เป็นการนำเสนอหน้าตาออกมาเป็น western หรือตะวันตกแต่รสชาติมันเหมือนข้าวซอยที่ผมเพิ่งไปมาจากเชียงใหม่เลย
นี่แหละครับผมสามสิบนาทีกับการแก้ปัญหาทำได้ขนาดนี้ครบ สุดยอดครับ
มันยกระดับแน่นอนเพราะมันเป็นคาเนโลนี่มันเป็นอาหาร world class และเป็นข้าวซอยที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
Heliconia H Group.